วันนี้เรามาลาชายเสื้อโปโลค่ะ ก่อนอื่นขยับบล็อกให้ได้1นิ้วก่อนนะคะ ขยับบล็อกให้ได้ขนาด1นิ้ว แล้วเราจะมาลาชายแบบลากำกันค่ะ ใช้3นิ้วสอดไว้ข้างล่างนะคะ ใช้2นิ้วหัวแม่มือ2ข้างเลยค่ะ จับให้ได้ขนาด1นิ้วนะคะ ขนาด1นิ้วอย่างนี้
โอเค
แล้วก็เอา3นิ้วเกี่ยวนะคะ ใครที่ยังไม่ถนัด เราจะใช้มือนี้ประคองได้ค่ะ ประคองไปเลย หัวแม่มือเราจะประคองผ้าไว้ค่ะ จะได้ไม่หลุดมือนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ2นิ้วพับเข้ามาแล้วแต่3นิ้วเราต้องเกี่ยวไว้นะคะ3นิ้วเราต้องเกี่ยวไว้ค่ะ นี่ค่ะ3นิ้วเกี่ยวอย่างนี้เลยค่ะหงายข้อมือขึ้นเล็กน้อยนะคะ ง่ายๆค่ะ ลาชายเสื้อโปโลแบบกำ ทำงานแบบชิวๆได้เลย สบายสบายค่ะ นะคะ ไม่ยากนะคะ ฝึกทำค่ะ เดี๋ยวก็ชิน เกี่ยวเลยค่ะ3นิ้วเกี่ยวเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ3นิ้วเราจะเกี่ยวไว้อย่างนี้ ลักษณะจะเป็น3นิ้วข้างล่าง
นี่มาดูใกล้ๆกัน
ได้ค่ะ พับแล้วก็จะกั้นบล็อกฝั่งนี้ชิดเข็มนอก ฝั่งนี้ให้ได้ขนาด1นิ้ว จะพับเลยค่ะ ลงฝั่งนี้ชิดนะคะ แล้วหัวแม่มือเราจะอยู่ในระดับนี้นะคะ เพื่อเราจะใช้ไว้เขี่ยผ้าค่ะ พับให้ได้ขนาดแล้ววางลงตามบล็อกที่เราวางไว้เลยค่ะ นิ้วหัวแม่มือนี้ไม่ต้องกำแน่นนะคะ ไม่ต้องกำแน่น เอาแค่ประคองผ้าให้อยู่มือค่ะ เทคนิคง่ายๆค่ะ
ลองไปหัดทำดูเนาะ
ลอง ค่ะลองฝึกทำดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้คล่องหรือถนัดกับการลาชายเสื้อโปโลแบบกำนะคะ มือใหม่สามารถฝึกได้ค่ะ3นิ้วเกี่ยวนะคะ เกี่ยวให้ตลอดค่ะ แล้วถ้ากลัวผ้าหลุดเราก็ประคองผ้าขึ้นข้างบนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ลองฝึกทำดูค่ะ ขอบคุณค่ะ